ทราบไหมครับว่าเราจะเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราได้อย่างไร และจะทราบราคายางพาราได้จากที่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีไหมครับ สำหรับปัจจุบัน หากเกษตรกรสวนยางต้องการที่จะทราบราคายางแล้ว ก็สามารถไปดูได้ที่ รับซื้อยางของแต่ละแห่งที่แบ่งออกได้เป็น3ระดับ ได้แก่ตลาดยางพาราท้องถิ่น เป็นตลาดที่ซื้อขายโดยมีการส่งมอบยางจริงภายในประเทศ ส่วนใหญ่จะอยู่ภาคใต้และภาคตะวันออก ซึ่งเป็นแหล่งปลูกยางเดิม มีการซื้อขายตามชนิดและคุณภาพของยาง สำหรับราคายางในแต่ละวัน จะปรากฏอยู่ที่บอร์ดที่จัดเตรียมไว้เพื่อบอกราคายาง
ครับผมนายธนกรภูพรหมเจริญเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรสถาบันเกษตรกรด้านยางพาราครบวงจรของภาคเหนือครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของกลุ่มนะฮะการรวมกลุ่มเนี่ยมีข้อดีคือเราสามารถรวบรวมกลุ่มให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้ผลประโยชน์อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยที่ไม่มีพ่อค้าคนกลางเป็นคนกดราคาแล้วผลประโยชน์ของกลุ่มเนี่ยก็จะได้เรื่องของวิชาการนะครับถ้าเราขอสถาบันหน่วยงานราชการต่างๆนะครับมาช่วยเราไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องการดูแลต้นยางนะครับการกรีดยางการแปรรูปยางให้ได้คุณภาพเนี่ยครับเราสามารถขอความช่วยเหลือได้ส่วนทางกลุ่มของทางภาคเหนือเนี่ยนะฮะตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องรายได้เสริมในระหว่างที่รอผลผลิตจากยางพาราคือยางพาราเนี่ยจะได้ผลผลิตก็ต่อเมื่อประมาณ6ปีนะครับเพราะฉะนั้นทางกลุ่มกำลังศึกษาแนวทางว่าทำอย่างไรกลุ่มเกษตรกรจะมีรายได้เสริมในช่วงที่รอผลผลิตออก
ซึ่งนอกจากนี้แล้วพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางก็สามารถเข้าไปตรวจสอบราคายางพาราล่วงหน้าได้ที่ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย นอกจากนั้นยังสามารถเช็คราคายางได้ที่เว็บไซต์ rubberthai.com และเว็บไซต์ rubber.co.th ที่จะทำให้ทราบถึงราคายางในแต่ละวันได้อย่างรวดเร็ว พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางครับเราสามารถตรวจสอบราคายางพาราล่วงหน้าได้ที่ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย หรือเว็บไซต์ rubberthai.com
องค์การสวนยางเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้รับมอบหมายนโยบายจากทางรัฐบาลให้ทำหน้าที่สร้างเสถียรภาพราคายาง และเป็นศูนย์กลางสร้างและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านยางพาราครบวงจร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างยางสร้างชีวิตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง